ในชีวิตนะฮะคนละอย่างกันนะฮะ แยกให้ถูกนะ เป็นการรักษาบรรยากาศ นะเดี๋ยวให้เวลามันรักมันเยียวยาเดี๋ยวมันจะเริ่มเกิดการตื่นรู้เองอะนะมันจะมีการสอนกันอีกเนาะจริงไม่จริงนะนี่ครับสำคัญ นะฝึกเนาะทักษะสำคัญเอามาใช้ได้เรื่องของการแพ้นะแพ้มันยังไงในเกมชีวิตอะ มันมีอย่างเรื่องอย่างหนึ่งคือการทำความดีอะเห็นไงไหม บางคนโอ้ทำความดีแล้วเป็นไงฮะ ไม่เคยได้ดีเลยเงี้ยมันมีไงนะทำดีแล้วทำไมไม่ได้ดีอะนะ ทำดีไม่ได้ดีเงี้ย มีฮะมีเยอะมากเลยโอ้ท้อแท้แล้ว เพราะเราเป็นไง เราถูกฝึกเรื่องของการชนะไง เราไม่เคยยอมแพ้เราเลยไม่เคยปล่อยวางนะทำดีมันต้องได้ดีนะเนี่ยไป เป็นการคาดหวัง เขาเรียกว่าการคาดหวังที่ไม่ถูกต้องนะเราต้องมีความคาดหวังที่ถูกต้องทำดีต้องวางตรงนั้นแหละฮะ ถ้าไปยึดติดกับมันนะ ยึดติดความดีมันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องเหมือนพระ ติดดีอ่ะเขาว่าติดดีดีไหมมันพระไม่ได้สอนให้ติดดีนะ อย่าติดดีถ้าติดดีเมื่อไหร่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยทำดีก็จะหวังความดีให้ได้รับกลับมามันก็กลายเป็นทุกข์ เนาะดีต้องปล่อยวางไว้นั้นแล้วก็ให้จิตใจมันโล่งนะไม่ต้องไปหวังนะคนเลยหันไปทำไม่ดีกันหมดเลยค่ะ <laughs> ไอ้จุกใช่ฮะใช่ เหมือนเราปิดทองหลังพระแหละ ปิดข้างหลังอะทำไมไม่ปิดข้างหน้าปิดข้างหลังไม่ต้องให้ใครเห็นนะการทำความดีก็เหมือนการปิดทองหลังพระเนาะปิดทองหลังพระ ไม่ต้องไปบอกใครว่าเราดีเราเก่งเราอะไรเงี้ยปิดทองไว้หลังพระ คุณความดีเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวทองมันก็โลมาที่หน้าพระเองนะจริงไหมฮะสักวันหนึ่ง ไม่ช้าก็เร็ว มันไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้านะจริงฮะนี่คือ สำหรับคนที่ การฝึกทักษะนะทักษะเรื่องของการแพ้ชนะเนาะนะเพราะเราฝึกเรื่องของการมุ่งแต่ชนะกันอย่างเดียวเนาะแล้วเราไม่ได้เคยฝึกทักษะเรื่องของการพ่ายแพ้มานะเป็นสิ่งที่เอามาใช้ในเรื่องของธุรกิจออนไลน์ได้เลยนะเพราะว่าไงครับ เมื่อต่อไปท่านมีองค์กร มีอะไรขึ้นมาเนี่ยสำคัญมากในการที่จะมาคุยกับทางทีมงานลูกน้องหรือเจ้านายหรือเพื่อน partner หุ้นส่วนเนี่ยสำคัญนะ ไปเถียงกับหุ้นส่วนนะมีประสบการณ์เหมือนกันผมมีนะฮะ ตอนอยู่บริษัทรับเหมาก่อสร้างนะมีหุ้นส่วนเหมือนกัน เถียงหุ้นส่วนเรื่องงานตรงนี้ทำไมไม่บิดราคาให้มันต่ำกว่านี้หน่อยวะอะไรเพื่อจะได้งานอะไรเงี้ยเถียงกันไปเถียงกันไปเงี้ย เราชนะ เป็นไงฮะเพื่อนมันแพ้แล้วเป็นไงฮะแตกคอเลยที่นะนี่นะสำคัญ หุ้นส่วนก็ต้องประคอง ผมรับประสบการณ์เรื่องหุ้นส่วนนะ ถ้าจะมีต่อไป ไม่แน่นะ ถ้ามาทำธุรกิจออนไลน์ ผมเชื่อเลยนะต่อไปท่านต้องมีหุ้นส่วนแล้ว นะ พี่เอด้าก็บางสถานการณ์ความสงบจะสุขและคลี่คลายปัญหาเองดีฮะดีฮะเอาสงบเนาะจิตใจ <laughs> ให้ลืมเนาะดีมากเลยพี่เอด้าดีมากสยบและคลี่คลายปัญหาได้ค่ะบางสถานการณ์ฮะแล้วก็ มาดามเอ็มม่าก็สวัสดีค่ะแวะมาทักทายค่ะยินดีฮะ พี่เอด้าก็มา ทำให้ธุรกิจไปต่อได้ดีมากใช่ฮะ หุ้นส่วนสำคัญนะเวลามาทำธุรกิจท่าน เวลาท่านมาทำธุรกิจอ่ะท่านต้องมีหุ้นส่วนเนาะ เป็นทีมอ่ะ เหมือนผมมาเนี่ยผมก็มีโค้ชอย่างโค้ช IC อ่ะโค้ช IC ท่านก็เป็น partner ผมเหมือนกันคือเป็นหุ้นส่วนกันแหละ นะแล้วผมก็มี อย่างลูกศิษย์ ผมก็มีทางอาจารย์ไอลี่อาจารย์สมายหรือแม้แต่พี่จุกเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ก็หากันอยู่นะเวลาเรามีเขาเรียกมีอะไรที่ ความเห็นไม่ตรงกันนะ มาแพ้ชนะตรงนั้นนะจบเลย <laughs> เดี๋ยวความนับถือครูศิษย์อาจารย์ไม่มีแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะทุกวันนี้มันถึงบางสิ่งนะต้องนิ่งนะนิ่งไว้ดีแล้วสถานการณ์บางอย่างมันรักษากันได้นะ เนี่ยสำคัญ เรื่องของทีมเรื่องของการหุ้นส่วนสำคัญเนาะนี่เอามาใช้ได้ทั้งธุรกิจออนไลน์เราด้วยแล้วก็เป็นประโยชน์นะประโยชน์ต่อในการที่จะท่านจะทำมาในเรื่องของธุรกิจออนไลน์สำคัญมากนะฮะแพ้ชนะเนาะ แพ้ศึกชนะในสงครามดีกว่าเนาะ แพ้นะ น้องปูเป้ฮะ น้องปูเป้เข้ามาฮะยินดีฮะก็เนื้อหาวันนี้ก็เป็นเรื่องของ แพ้นะแพ้อย่างไรให้ชนะในเกมชีวิตเอามาใช้ได้ประโยชน์นะไม่ว่าเรื่องของธุรกิจเนาะ มีหุ้นส่วนในครอบครัวหรือว่าจะเป็น หลายๆอย่างในที่ทำงานได้หมดฮะได้มาใช้ได้หมดเลยนะในเรื่องของเนื้อหาวันนี้เนาะก็เป็น เอาไปปรับใช้ได้ฮะ คุณณัฐการสวัสดีครับคุณณัฐการนะสวัสดีคุณณัฐการอ้าวพอดีเนื้อหาวันนี้ก็ จบแล้วฮะ สวัสดีครับคุณณัฐการสวัสดีครับ ก็เดี๋ยวว่าเนื้อหาวันนี้ก็เป็นเรื่อง กับแพ้อย่างไรให้ชนะใน เกมชีวิตเนาะก็ ฝากทุกท่านว่าเอาไปใช้ปรับใช้แล้วกันเนาะแล้วก็ท่านที่ระหว่างเดินทางนะขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะแล้วก็มีชีวิตมีความสุขและสนุกกับงานที่ท่านทำเนาะและท่านไหนที่ประกอบธุรกิจ ต่างๆนะขอให้ท่านมีความร่ำรวย นะฮะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ นะฮะมีแล้วให้ฮะ ได้แล้วแบ่งปันนะบุญอยู่เบื้องความสำเร็จของปวง ความรู้ก็เป็นบุญอย่างหนึ่งนะเมื่อท่านได้รับความรู้วันนี้อะไรแล้วแต่ท่านเอาไปสอนไปบอกต่อกับเพื่อนๆนะในครอบครัวได้วันนี้เป็นเนื้อหาดีนะเอาไปคุยกับทางครอบครัวได้เลยนะไม่ว่าจะท่านจะมีแฟนคนรักหรือว่ามีพ่อแม่หรือลูกนะคุยได้เลยฮะสอนเรื่องการรู้จัก มีทักษะเรื่องการแพ้เนาะทักษะเรื่องการแพ้ทักษะเรื่องของการ ผิดเนี่ยผมเคยสอนในเรื่องของการทักษะเรื่องของการรับผิด นะครั้งหนึ่งแล้วเนาะทักษะเรื่องของการพ่ายแพ้วันนี้ก็เหมือนกันเอาไปใช้ได้เหมือนกันนะ มาต่อยุบแบบขี่ข้าขอตัวก่อนค่ะยินดีฮะพี่ได้ฮะจบพอดีฮะจบแล้วเดี๋ยวยังไงเขาก็มี3 ถึง 4 ทุ่มผมเนาะแล้วก็ตอนเช้าก็จะเป็น7 โมงเช้าถึง8 โมงเช้ายินดีให้ทุกท่านนะเดินทางปลอดภัยนะพี่ได้นะพี่จูก็ขอบคุณความรู้ดีๆครับบอสยินดีฮะพี่จูนะก็พี่จูก็เป็นพี่ใหญ่เนาะ ที่ดูแลน้องๆนะขอบคุณพี่จุกมากด้วยนะที่ดูแลน้องๆไม่ว่าจะอาจารย์ไอรี่อาจารย์สมายเนาะนะขอบคุณพี่จุกมากเลยนะ เราก็เป็นพี่ใหญ่เนาะ <laughs> สนุกสนุก ทำงานสนุกนะฮะแล้วก็พี่ได้ก็น้อมรับพรทุกประการค่ะสาธุยินดีมากฮะพี่ได้ฮะ ก็ขออนุญาตนะ จบไลฟ์วันนี้เท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันเนาะเจอกันพรุ่งนี้ครับ7 โมงเช้าถึง8 โมงเช้าเจอกันพรุ่งนี้เนาะแล้วก็คืนนี้ถ้าท่าน จะ มีช่วงไหนท่านจะไปฟังผมอีกรอบหนึ่งก็ได้มารับความรู้ได้อีกรอบหนึ่งได้คืนนี้เนาะก็จะเป็นเนื้อหาวันนี้ เช้านี้เหมือนกันก็จะเอาไปเล่าไปสอนในค่ำคืนนี้3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มอีกรอบหนึ่งเนาะ ท่านที่จะไม่มีโอกาสได้มาฟังมารับความรู้ตอนเช้าก็ไปรับความรู้ตอนผมอีก ในคืนนี้อีกรอบหนึ่งได้เลยยินดีนะทุกท่านเนาะยินดีทุกท่านฮะ ขออนุญาตเนาะลงไลน์นะฮะ